KruJeab ครับ ผมมีการบ้าน IELTS Writing มาส่งครับ
อ่ะ ว่ามาเอามาให้ดูหน่อยสิ
อยากได้ Band 7ช่วยดูให้หน่อยนะครับ
ได้เลย เดี๋ยวปรับให้ค่ะ โอเค เดี๋ยว KruJeab ขอดูคร่าวๆก่อนนะ ว่าเขียนประมาณนี้ เป็นยังไงบ้าง ก็ไม่แย่นะ แต่อาจจะยังได้ band ที่ไม่ค่อยสูง อาจจะอยู่ที่ประมาณ 5 5.5 อยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า KruJeab จะช่วยปรับให้เป็น band 7 ได้แบบไหน อ่ะ เราเริ่มกันที่ตั้งแต่paragraph แรกเลยค่ะ ก็คือ paragraph ที่เป็น introduction introduction เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามาจากการ paraphrase เอาข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยมา paraphrase คือการเปลี่ยนศัพท์เปลี่ยนโครงสร้าง จากที่เขียนมาก็สามารถเก็บข้อมูล what where when ได้อย่างครบถ้วนนะ ว่าอะไรเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ แต่เราสามารถปรับขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งค่ะ โดยอันดับแรกนะ จาก shows how much money ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น illustrates ค่ะ เปลี่ยนคำศัพท์นะ และเปลี่ยน how much money เนี่ยเป็น the amount of money spent by people และอันนี้พลาดกันบ่อยมาก ๆ เลย ถ้าเป็น USA UK หรือ UAE เนี่ยเป็นประเทศที่ต้องมี the นำหน้านะคะ ฉะนั้นต้องเพิ่ม the ตรงนี้เข้าไปเพื่อลดการผิดพลาดค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจากข้อมูลที่เขียนมา on groceries, electricity and the internet ก็คือข้อมูล what from ปีนี้ถึงปีนี้ถูกต้อง ส่วนประโยคสุดท้ายที่เป็นการบอกหน่วยของข้อมูลนะ มีการใช้มาว่า the spending is in billion dollars ครูเพิ่มให้นิดนึงค่ะ เติมคำว่า exhibited หรือคำว่า expressed ก็ได้นะคะ เพื่อให้เกิดโครงสร้าง passive voice ก็จะเป็นโครงสร้างที่ทำไมหลากหลายขึ้น คะแนนของ structures ด้าน grammar ก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ต่อมาอย่างงานเขียนนี้นะคะ ครูเห็นว่าเอา overview ไปวางไว้ข้างล่างต้องบอกก่อน overview หรือ overall ที่เราเขียนมาขึ้นต้นประโยคเนี่ย เอาไว้ข้างล่างได้ไหมก็ได้ แต่ครูขอปรับนิดนึง อยากให้เอามาไว้ด้านบนต่อจาก introduction paragraph จะดีกว่าค่ะ ทำไมถึงให้ปรับ เพราะถ้าเราเอา overall ไปไว้ข้างล่าง หรือเจ้า overview paragraph เนี่ยไปไว้ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นกึ่งๆ เหมือนการสรุป แต่ถ้าเราเอามาไว้ข้างบนเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเป็นการบอกข้อมูลที่เป็น main features หลักๆ และสามารถนำเข้าสู่ body paragraph ได้ชัดเจน เราก็จะสามารถเรียกคะแนน coherence และ cohesion เพิ่มในงานเขียนของเราได้ด้วยค่ะ พอเราปรับขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็มีการปรับแก้คำกันนิดหน่อยนะ Overall, groceries were always the biggest expense มันไม่ได้ผิด แต่คำศัพท์มันอาจจะดู simple เกินไปนิดนึง เราเปลี่ยนเป็น remained the largest expense throughout the period อันนี้ก็จะดีขึ้นค่ะ และต่อมาค่ะ ตรงส่วนนี้ค่ะ แทนที่เราจะใช้ว่า become smaller เราเปลี่ยนเป็น had narrowed เป็นรูปของ past perfect เพื่อเพิ่มคะแนน grammar ที่หลากหลายขึ้น และประโยคสุดท้ายค่ะ ที่ใช้ว่า so grocery spending was more but the other categories also grow a lot มันดูเป็นภาษาที่ simple และเป็นภาษาพูดมาเกินไป เราปรับค่ะ เป็นประโยคนี้ค่ะ โดยเราประโยคนี้นะคะ ไปรวมกับประโยคก่อนหน้าโดยใช้ participial phrase เข้าไปช่วยค่ะ โดยครูเพิ่มว่า indicating a significant growth in the latter two categories เข้าไปแทนค่ะ แค่นี้เราก็จะได้โครงสร้างประโยคที่เป็นลักษณะของโครงสร้างประโยคขั้นสูงการลดรูปและใช้ participial phrase เข้าไปด้วยค่ะ ทีนี้มาดูอีกย่อหน้าถัดมาค่ะ ก็คือเป็น body paragraph ที่ 1 แล้วนะ เพราะครูเอา overview ไปสลับแล้วเนาะ ใช้คำว่า it can see เนี่ยจะผิดนะคะ ลองต้องใช้ว่า it can be seen that ค่ะ แล้วตามด้วย people อันนี้ผิดเรื่อง tense ถ้าใช้ spend เฉยๆ ให้เราเปลี่ยนเป็น spent ซึ่งเป็น past verb หรือ verb ช่อง 2 นั่นเองค่ะ และจาก in all of the years เปลี่ยนเป็น throughout the period เห็นไหมมันก็จะมีการใช้คำศัพท์ที่ดูเป็นทางการมากขึ้น ในประโยคถัดมาค่ะ เริ่มรายงานข้อมูลแล้วนะว่า spend กี่ billion dollars แล้วเพิ่มขึ้นไปมีการใช้ verb ได้ใช้ได้เลย แต่แทนที่จะขึ้นต้นประโยคใหม่ด้วยใช้คำว่า but เนี่ยหลีกเลี่ยงนะคะ formal academic writing เราไม่นิยมใช้ and กับ but ขึ้นต้นประโยคค่ะ ให้เราเปลี่ยนจาก but เป็น however จะดีกว่า เห็นไหมและ it went down อันนี้ไม่ค่อยเคลียร์ค่ะ เปลี่ยนเป็น this figure had decreased to around เท่าไหร่ แล้วตัดคำว่า again ทิ้งค่ะ มาดู body paragraph ที่ 2 ค่ะ แทนที่จะขึ้นต้นว่า the spending เราเปลี่ยนเป็น expenditure ก็คือแปลว่ารายจ่าย ความหมายเดียวกันเลย แต่เป็น formal language ขึ้นนะคะ และเปลี่ยนจาก slowly go up เนี่ย ซึ่งผิดทั้ง tense ด้วยเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็น show เติม ed นะ showed a steady increase โชว์เรื่องของการใช้โครงสร้าง adjective กับ noun แล้วก็ใช้ participle เสริมเข้าไป พอเราพูดถึงการขึ้นใช่ไหม ขึ้นแบบไหน surging surging ก็คือเหมือนแบบขึ้นแบบทะยานเลย จาก 38 billion ในปีนี้ to 61 billion ในปี 2007 เห็นไหม เพราะการเพิ่มขึ้นมันค่อนข้างเยอะ เราเลยสามารถใช้คำว่า surging เข้าไปได้ค่ะ บอกเลยนะว่าการใช้ participial phrase เป็นอีกหนึ่งโครงสร้างที่จะสามารถทำให้เราแตะ 7 ใน writing ได้ง่ายขึ้น ทั้งใน task 1 task 2 เลยค่ะ ทีนี้มาดูประโยคถัดมาค่ะ ขึ้นต้นด้วย and จำที่ครูจะบอกเมื่อกี้ได้ไหม ห้ามใช้ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย and ใน academic writing นะ ในอันนี้เนี่ยมีทั้ง and ทั้ง but เลย งงไปหมดเลย ฉันปรับประโยคค่ะ การแสดงความขัดแย้งเนี่ยเราสามารถใช้โครงสร้าง though the spending increased every year แล้วต่ออีก main clause คือ the rate of growth slowed in the last 2 years เห็นไหมก็คือแม้ว่ามันจะขึ้นทุกๆปีนะ แต่จะเห็นได้ว่าการเติบโตของมันเนี่ยในเรื่องของตัวเลขเนี่ยมันช้าลงในช่วง 2 ปีหลัง และอีกหนึ่งประโยคก่อนสุดท้ายครูจะเพิ่มคำว่า meanwhile เข้าไป แล้วก็ใส่ the spending on the internet Experienced a substantial rise แทนที่จะใช้ว่า grow a lot แล้ว it start แบบที่เขียนมาเนี่ย เราเปลี่ยนเป็น experienced a substantial rise starting at 2 billion in 2000 and soaring to อ่ะเปลี่ยนจาก searching เป็น soaring ที่แปลว่าขึ้นสูงเหมือนกัน ทะยานขึ้นเลย ไปอยู่ที่ 46 billion by 2007 และอันนี้ประโยคสุดท้ายจริง ๆ แล้ว เปลี่ยนจากคำว่า the biggest เนี่ยเป็น dramatic ก็แปลว่าเยอะเหมือนกัน เป็น the dramatic increase ดันไปใช้คำว่า happen ซึ่งเป็น present tense ซึ่งมันจะไม่สอดคล้องกับการที่เราพูดว่า 2004 และ 2007 ซึ่งเป็นเวลาในอดีต ฉะนั้นครูจะเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ เป็น the dramatic increase was observed ถูกเห็นได้ between 2004 and 2007 เป็นยังไงคะ แค่นี้เองก็สามารถปรับจากงานเขียน band 5 ขึ้นเป็น band 7 ได้ง่าย ๆ แล้วค่ะ เข้าใจไหมเอ่ย
Open ดูเรียน เย้